สวัสดีค่ะ พบกับ How to Rich อยู่กับลูกผึ้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการเล็กๆที่จะกำจัดนิสัยแย่ๆได้ตลอดชีวิตค่ะ คนเราต้องการมีชีวิตที่ดีค่ะ แต่เรามักกลัวการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน มันก็จะดูเป็นเรื่องยากเป็นธรรมดาค่ะ โดยเฉพาะเป้าหมายที่คุณอยากพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรามักจะคิดว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันต้องใช้วิธีการที่มันใหญ่โต ใช้เวลานานนะคะ แล้วก็มันต้องจริงจังเข้มงวด แล้วก็สุดโต่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดนิสัยแย่ๆของคุณนะคะ โมโหง่าย ใจร้อน ขี้บ่น หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่คุณอยากจะเลิกสิ่งเสพติด หรือลดน้ำหนัก 10-20 กิโลเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองและมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะคุณอยู่กับมันมานานค่ะ ภายในใจลึกๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอยู่ คุณอาจต้องต่อสู้กับความยากลำบากและก็ความล้มเหลวในครั้งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทำกี่ครั้ง กี่หน ลดน้ำหนัก เลิกสิ่งเสพติด ทำซ้ำไปซ้ำมา ทางที่ดีนะคะ คุณควรเริ่มทำแบบคนขี้เกียจ เพราะสิ่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือการที่เราได้ลงมือทำในครั้งแรก ไม่ใช่การที่เราคิดอยู่ในหัวเพียงอย่างเดียวนะคะ เราเริ่มต้นด้วยความที่เราไม่พร้อมเนี่ยแหละค่ะ ด้วยวิธีของคนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือการลงมือทำสิ่งเล็กๆ สิ่งเล็กๆ หรือขั้นตอนที่เล็กมากๆในครั้งแรกนะคะ ช่วยให้สมองเราและจิตใจเราเนี่ยรู้สึกยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การที่คุณได้ลงมือทำช้าๆ โดยปราศจากความเจ็บปวด มันจะช่วยขจัดความกลัวในใจคุณไปทีละนิด ทำให้คุณรู้สึกว่าเอาชนะตัวเองได้อย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน และสิ่งเล็กๆเนี่ย คุณอาจจะคิดว่ามันต้องเล็กขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดว่ามันต้องเล็กขนาดที่ว่าคุณใช้เวลาทุนหรืองบประมาณเนี่ยที่มันน้อยมากๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีกำลังใจที่จะทำมากนักด้วยนะคะ การที่เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆเนี่ยช่วยกระตุ้นเป็นการบอกสมองของคุณว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเล็กน้อยมาก ไม่ได้ใหญ่โตอะไรให้ตัวคุณเนี่ยต้องกังวลเลย การทำเช่นนี้ไม่มีความเสี่ยงหรือความเศร้าใจใดๆที่จะเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลยค่ะ คุณอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่ามันจะต้องเล็กขนาดไหน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้นะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายเล็กๆของคุณเช่น ตื่นนอนในตอนเช้านะคะ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับบางคน แต่วิธีการเล็กๆในครั้งนี้นะคะ เราจะบอกว่าคุณแค่ตื่นนอนให้เช้ากว่าเดิมแค่วันละ1นาที หรือคุณอยากมีเป้าหมายที่จะพักผ่อนให้มันมากขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะเริ่มเข้านอนให้ไวขึ้นวันละ1นาที หรือการออกกำลังกายนะคะ เป็นเป้าหมายของคุณมาตลอดนะคะ แต่คุณยังไม่ได้เริ่มทำสักที สิ่งเล็กๆในวันนี้จะบอกว่าขั้นตอนนี้ให้คุณเริ่มออกกำลังกายวันละ 2-3 นาทีนะคะ คุณอาจจะออกไปเดินเล่นก่อนวันละ 2-3 นาที แม้กระทั่งเป้าหมายการที่คุณอยากที่จะเริ่มต้นกินผลไม้หรือสิ่งที่มันมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเริ่มเพียงเล็กๆมากๆโดยการกินผลไม้แค่1ชิ้นต่อวัน 1เสี้ยวต่อวัน หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่เกี่ยวกับอารมณ์ของคุณ ความเครียดที่สะสมนะคะ ที่ส่งผลให้คุณกลายเป็นคนที่โมโหง่าย ใจร้อนนะคะ สิ่งเล็กๆในวันนี้ที่คุณต้องทำก็คือ คุณกลับบ้านไปในแต่ละวันแล้วก็บอกกับตัวเองว่าส่วนไหนที่คุณแบกรับความเครียดไว้อยู่ ค่อยๆผ่อนคลาย แล้วก็สูดหายใจลึกๆ แน่นอนค่ะ ฟังแล้วนะคะ มันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกใช่ไหมคะ แต่การที่คุณจะเอาชนะความสงสัย ความกลัวได้นั้นนะคะ คุณจะต้องกล่อมสมองหรือขัดเกลาจิตใจตัวเองไปวันละนิดวันละนิดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อทำให้ตัวคุณเริ่มเชื่อว่าตัวเองทำได้ กิจกรรมเล็กๆนะคะ จะยอมให้สมองสร้างนิสัยได้ง่าย และน่าประหลาดใจมากนะคะ ในขั้นตอนเล็กๆ การออกกำลังกายวันละ1นาที หรือการเข้านอนให้เร็วขึ้นวันละ1นาทีเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะไปสู่เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ของคุณได้ แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ที่คุณจะไปสู่ขั้นตอนที่2 ที่3 แล้วก็ขั้นตอนถัดไปเรื่อยๆอย่างสบายใจ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณจะพบว่าตัวคุณเองนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube How to Rich คิดให้ถึงล้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ